สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ กับเช้าวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม 2565 นะครับ ก็สวัสดีวันแม่แห่งชาตินะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ตรงกับวันแม่นะครับ เช้านี้คนเกษตรมือใหม่ครับผมเช้านี้ก็ จะมาดูทุเรียน3ต้นนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็เนื่องจากว่า 2-3 วันที่ผ่านมาผมมีธุระไป ทำที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ได้กลับมาดูทุเรียนนะครับ พอกลับมาก็เย็นเมื่อวานเนี่ยผมก็ออกมาดูทุเรียนเลยนะครับ ที่สวนนะครับ ก็มาเจอปัญหานะครับเพื่อนๆ <laughs> มาเจอปัญหาเลยนะครับ ปกติแล้วก็มีคนดูแลให้อยู่นะครับ แต่ก็ ดูกับแลนะครับเพื่อนๆดูกับแลนะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนเรานะครับ เมื่อคืนเนี่ยผมก็ออกมานะครับออกมาตอน 2 ทุ่มผมก็ใช้ไฟมาส่องดูนะครับ ก็มาเจอปัญหานะครับปัญหาอะไรนะครับเพื่อนๆไปดูกันนะครับ ก็เป็นทุเรียนกำลังสวยเลยนะครับก็เป็นต้นนี้นะครับ เป็นอยู่ต้นเดียวนะครับเป็นโคก3ต้นนี้นะครับเป็นต้นนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะ มาดูนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ผมได้แกะไปแล้วนะครับแกะไปแล้วเนี่ยแกะแผลนะครับแกะแผลเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยเดินมาดูนะครับใช้ไฟส่องดูเนี่ยมันจะมีน้ำเยิ้มนะครับน้ำเยิ้มดำๆนะครับน้ำดำๆเหมือนกับไฟท็อปนะครับเหมือนกับไฟท็อปเลยนะครับ นี่มันจะมี2จุดนะครับเพื่อนๆนี่นะ จุดนี้ใหญ่นะครับใหญ่เลยนะครับ แต่ผมได้แกะออกไปแล้วเนี่ยแกะเปลือกออกไปแล้วเนี่ย ตอนเช้าๆมาดูมันจะมีน้ำดำๆนะครับน้ำไหลเนี่ยไหลมาฝั่งนี้นะครับเนี่ย ไหลอาบมานะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะครับตอนเย็นนะครับ2 ทุ่มมาดูเนี่ยมันก็จะเริ่มดำนะครับเริ่มเยิ้มนะครับ เนี่ยใช้มือกดดูนะครับกดที่เปลือกดูเนี่ยมันก็จะยุบๆนะครับยุบเข้าไปเลยนะครับยุบยาวนะครับตัวนี้นะ ผมก็สงสัยนะครับ มันจะใช่ไฟท็อปไหมนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแผลยาวอย่างนี้นะครับถ้าเป็นแผลยาวอย่างเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนอนนะครับเพื่อนๆหนอนเจาะลำต้นนะครับ ก็เลยมาเปิดนะครับมาเปิดที่แผลนี้ก่อนนะครับนี่ เจอเลยนะครับนี่นะ เห็นไหมครับนี่ โฟกัสไหมครับ นี่ เดี๋ยวผมใช้ปลายมีดดูนะ เพื่อนๆนะนี่ผมเปิดแผลมาดูนะครับนี่ครับเป็นหนอนนะครับนี่เจาะ ยาวเลยนะครับเจาะเข้าไปนี่นะครับเป็นหนอนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะ เป็นหนอนนะครับนี่ เนี่ยนะครับหนอนเจาะลำต้นนะครับ หนอนก็จะเป็นหนอนตัวเป็นสีเหลืองๆนะครับสีเหลืองๆแดงๆนะครับถ้ามันเป็นออกมาเป็นตัวนะครับนี่ผมสังเกตดูตามต้นไม้ต่างๆนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ออกมาหนึ่งตัว แต่ก็จะเปิดดูอีกนะครับนี่มันมีสองรูนะครับนี่มันอาจจะมีสองตัวนะครับ ก็จะเปิด แผลดีๆนะครับแล้วจะมาทายากันนะครับเพื่อนๆนี่ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ เนี่ย ก็จะเปิดนะครับเปิดตามรอยนะครับเปิดมาเลยนะครับเปิดยาว เปิดทำให้มันสะอาดนะครับ ส่วนยาที่ผมจะทำนะครับเพื่อนๆนี่นะ เนี่ยก็ ผมก็ใช้ตัวนี้รักษาไฟท็อปนะครับถ้าทุเรียนเป็นไฟท็อปผมก็ใช้ตัวนี้เลย หายสนิทเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะ ก็จะเป็นนี่นะครับเนี่ยอุปกรณ์ นี่ครับก็จะมีมีดมีแปรงสีฟันนะครับ แล้วก็นี่ครับขาดไม่ได้นะครับก็คือปูนแดงปูนเขียวหมาก ส่วนอีกตัวนะครับส่วนอีกตัวก็จะเป็นนี่ครับ เป็นชิงท็อปโปรนะครับ ที่ผมใช้นะครับเป็นของชิงนะครับเป็นของชิงนะครับเพื่อนๆนี่นะ ก็ไม่ได้โฆษณานะครับไม่ได้โฆษณาให้กับบริษัทนะครับผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้มาจริงๆนะครับ ก็ใช้ดีนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้โฆษณานะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เปิดนะครับเปิดปากแผลแบบนี้หาตัวเจอแล้วนะครับก็จะมาทานะครับ ก็ผสม ปูนแดงนะครับปูนแดงกับชิงเนี่ยผสมกัน ให้มันเหลวๆแบบนี้นะครับให้มันเหลวๆนะครับ เหลวแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะ ก็จะใช้ยาสีฟันทานะครับทารอบแรกนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้ารอบแรกเราหมาดไปเนี่ยหมาดแล้วเนี่ยก็มาผสมอีกรอบนะครับก็คือผสมให้มันออกลักษณะเหนียวๆหน่อยนึงนะครับ ก็มาปิดนะครับ ปิดเพื่อป้องกันเชื้อราไปในตัวนะครับเพื่อน อันนี้เป็นหนอนนะครับหนอนเจาะลำต้นนะครับเจอตัวแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดแผลตัวนี้ด้วยนะครับเปิดแผลก่อนค่อยมาทานะครับเพื่อนนี่นะ นี่ครับ ปาดลำต้นนะครับ เปิดแผลแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยเปิดแล้วนะครับเนี่ยก็ปาดนะครับปาดตามรอยที่เขาเจาะนะครับก็เจาะมาตั้งแต่ข้างล่างนะครับ เริ่มตั้งแต่จุดนี้นะครับ มาเจอตัวอยู่ทางนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ สองตัวนะครับเพื่อนๆนี่นะ ก็แผลละตัวแล้วครับนี่ครับเห็นไหมครับ หนอนนะครับหนอนเจาะลำต้น แผลนี้ก็ทำแล้วนะครับก็เปิดแล้วนะครับนี่เปิดไว้เนี่ยเดี๋ยวมันแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทานะครับ จะใช้แปรงสีฟันนะครับ <laughs> ไม่ใช่ยาสีฟันนะครับแปรงสีฟันเนี่ยมาจุ่มนะครับจุ่มแล้วก็ทา เนี่ยที่เปียกๆเนี่ยทาเลยนะครับเพื่อนๆทาเลยนะครับ ทา นี่นะครับ เนี่ย เป็นการรักษาไฟท็อปไปในตัวด้วยนะครับป้องกันนะครับป้องกันไฟท็อปนะครับเพื่อนๆนะ นี่ครับ เดี๋ยวมันหมาดนะครับ รอให้มันหมาดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย มาผสมอีกนะครับใช้ ชิงท็อปโปรนะครับชิงท็อปโปรกับ ปูนแดงนะครับผสมกัน ทำให้มันเหนียวๆหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวค่อยมาโปะนะครับโปะอีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆนะ นี่ครับทาเลยครับ นี่นะครับ ทาแผลนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมทำต้นนี้เสร็จก่อนเพราะว่าอีกต้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นไฟท็อปนะครับไฟท็อปของแท้เลยนะครับไม่มีหนอนนะครับไม่ใช่หนอนนะครับ ก็ใช้ลักษณะเดียวกันนะครับทำลักษณะเดียวกันนี่แหละนะครับ หายแห้งสนิทเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องผสมใหม่นะครับ ผสมตัวนี้ให้มันเหนียวก่อนเดี๋ยวค่อยมาโปะอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับหมาดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่ครับเริ่มหมาดนะครับนี่ หมาดแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ผสมนะครับผสม ปูนแดงนะครับปูนแดงกับชิงท็อปโปรนะครับลงไปแล้วครับ ทำให้มันเหนียวหน่อยนึงนะครับนี่เหนียวนะครับไม่เป็นน้ำนะครับ ให้เหนียวขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ที่ผสม ชิงท็อปโปรนี่ก็เพราะว่านะครับ ชิงท็อปโปรนี่มันจะมีเป็น แร่ธาตุนะครับแร่ธาตุจากธรรมชาติด้วยนะครับ มันจะ ช่วย ซึมซับนะครับซึมซับเข้าที่เซลล์นะครับเซลล์ของลำต้นเนี่ยนะครับ ตรงเปลือกนะครับ มันก็จะช่วยตรงนี้นะครับ ถ้าจะใช้ปูนแดงนะครับปูนแดงเนี่ยตัวเดียวเนี่ยก็ได้นะครับ แต่ผมก็ผสมตัวนี้เข้าไปนะครับ ต่อไปนะครับก็จะ ใช้แปรงสีฟันนะครับ เนี่ย ป้ายขึ้นมาเลยครับเพื่อนป้ายขึ้นมานะครับนี่ป้ายขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยก็โปะไว้เลยนะครับเนี่ยโปะนะครับโปะเลย เนี่ย โปะนะครับโปะ เนี่ยโปะไว้เลยนะครับเนี่ย โปะอย่างนี้นะครับ อ๋อไม่เห็น นี่ครับ โปะนะครับ เนี่ย โปะไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่ครับโปะเลยครับโปะลงมาเลยครับ นี่ครับ โปะแล้วนะครับโปะแล้วก็เราก็ใช้ช้อนนะครับใช้ช้อน เหมือนกับฉาบปูนนะครับเนี่ย ขึ้นไปนะครับปิดอย่างนี้นะครับเพื่อนๆปิดอย่างนี้เลยนะครับนี่ ปิดไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันก็แห้งเดี๋ยวมันก็ซึมซับเข้าที่ เซลล์นะครับพวก ชิงนะครับชิงท็อปโปเนี่ยมันก็ ช่วยในเรื่องของแร่ธาตุนะครับแร่ธาตุ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผมจะทำประมาณนี้ครับทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะมาโปะตัวนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นที่ผมทำเกี่ยวกับเรื่องของไฟท็อปนะครับไฟท็อป นี่ครับเป็นทุเรียนที่ ตอนนี้ก็ เพื่อนๆดู ปลายกิ่งเริ่มเป็นฉัตรแล้วนะครับเป็นทรง กระโดงนะครับกระโดงนะครับ จากที่เขาเป็นกิ่งข้างขึ้นไปเนี่ยต้นนี้นะครับก็เป็นปรับเป็นกระโดงแล้วนะครับนี่นะครับ เอาไปดูต้นหนึ่งนะครับ ทุเรียนสวยๆก็มาโดนหนอนเจาะนะครับ มันก็เป็นธรรมชาตินะครับที่เรา เหนือการควบคุมนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับ นี่แห้งสนิทนะครับอันนี้ไฟท็อปนะครับ ไฟท็อปตอนเช้าๆนะครับตอนเช้าๆหรือตอนกลางคืนเราเดินมาดูทุเรียน ถ้ามีจุดดำๆนะครับจุดดำๆมีน้ำซึมออกมาเนี่ย ตัวนั้นแหละนะครับถ้าไม่ใช่หนอนก็คือไฟท็อปนะครับไฟท็อปเลยนะครับเนี่ยแห้งนะครับเพื่อนแห้งอันนี้เป็นปูนนะครับผสมกับชิงนะครับชิงท็อปโปที่ผมผสมนะครับ ทำเหมือนกันนะครับปิดแห้งนะครับนี่ แห้งสนิทเลยนะครับ ก็เป็นทุเรียนต้นนี้แหละนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ ใบอ่อนก็เยอะนะครับตอนนี้นะ เนี่ยยอดก็ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวก็มาแต่งกิ่งนะครับต้นนี้เนี่ยกิ่งก้านเขากว้างขึ้นแล้วครับนี่ ใหญ่แล้วนะครับกิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ คนเกษตรมือใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ